อาณาจักรหรูมิ้นท์ณัฐวรา ใส่ชุดไหนก็แพงแจกทองเป็นว่าเล่น อาณาจักรหรูมิ้นท์ณัฐวรา สุดจะทน เลื่อนวิวาห์ไฮโซพันล้าน ซุ่มเงียบเรื่องหัวใจมานานในที่สุดนางร้าย แซบมิ้นท์ณัฐวราก็ยอมเปิดตัวแฟนหนุ่มสักที เมื่อล่าสุดได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นเพลงรักหวานฉ่ำที่ทำเอาคนโสดต้องอิจฉาตาร้อน แต่พอได้สืบลองก็เลยพูดเลยค่ะว่า หนุ่มนอกวงการคนนี้โปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา เป็นนักธุรกิจหนุ่มอายุน้อยร้อยล้านวัย ยี่สิบเก้า ปี เด็กกว่าพี่มิ้นถึง สองถึงสาม ปี นามว่าอย่างวิทวิทย์ฟูจิตนิรันดร์คบหาดูใจกันมานานได้เป็นปีแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยหวือหวา แต่ก็มีรูปคู่ให้เห็นใน ไอ จี ของฝ่ายชายอยู่บ้าง งานนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ก็เข้ามาแซวกันเพียบ เปิดตัวขนาดนี้จะมีข่าวดีแล้วหรือเปล่า หรือเรายังไม่อิน เรายังไม่มีไงเขานัดกันไปทะเล เอาลูกไปเขานัดกัน แบบเออให้ลูกใส่สีแดงดีไหมนี่ก็เอาหมาไปหมาก็ใส่สีแดงเหมือนกันนะ ไม่น้อยนะพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแบบนี้ในใจมีคิดนึงไหม ถึงเวลาของฉันแล้ว คิดก่อนใครเลยค่ะ จริงๆคือคู่มิ้นเป็นคู่ที่แบบคุยกันก่อนเพื่อนเลย เหลือแต่คู่สุดท้ายว่าเขาคิดถึงคน plan จะแต่งงานคนแรกก็คือคนสุดท้าย สุดท้ายแล้วก็แบบคู่เราเป็นคู่หอยทากเองแหละไม่เป็นไร ให้เขาไปกันก่อน แล้วยังไงผู้ชายโดนกดดันไหม คือเราสงสารเขามากเวลาไปไหนมาไหนคนจะแซวเรื่องนี้ แต่ว่าด้วยที่ว่าสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้ plan ต่างๆของเราเลื่อนออกไป ก็โอเคทำงานก่อนหาเงินก่อนก่อนหน้านี้เราก็มี plan ไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ คือมันไม่เชิงว่าเป็น plan คุยกันไว้เฉยๆ แบบเออเราแต่งงานกันนะ เธอกับฉันไม่เอาใครแล้วจะเอาเธอเท่านั้น คือคุยกันไว้แล้วแต่ไม่ระบุว่าเมื่อไหร่ปีไหน แต่ว่าคือพอสถานการณ์มันแย่ลงก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อน พอเพื่อนรอบๆด้านไปกันหมดแล้วเรามีการเร่งขึ้นมาไหมว่าเออถึงเวลาแล้ว ไม่อยากค่ะ กลัวผู้ชายไปเพราะว่าอย่างที่เห็นคือผู้ชายเขาบอกทำร้านอาหารด้วยไง มันก็กลัวกระทบหนักให้กำลังใจกันมากกว่า ไม่อยากให้กดดันเขามากกว่าเดิม ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีไปหมาดๆสำหรับนางร้ายสุดแซ่บ มิ้นท์ณัฐวรา ที่ล่าสุดได้ชวนแก๊งเพื่อนคนสนิททั้งในและนอกวงการ อาทิเช่นเนยโชติกา หยาดทิพย์ราชปาน ฝ้ายนิชานัน ซีแนมสุนทร แม็กกี้อาภา พลอยอัยดา และอีกมากมาย สารพัดความแซ่บเสด็จมาเปลี่ยนลุคทีมพาสเทลฟรุ้งฟริ้งในงานฉลองปาร์ตี้วันเกิดด้วยความสวยสปอร์ต ใจดีของสาวมิ้นท์งานนี้สายเปย์ตัวจริงขอแจกทองแท่งหนึ่งบาทให้กับเพื่อนที่แต่งจัดตามธีม แย่งซีนเจ้าของวันเกิดมากที่สุด นั่นก็คือสาวพลอยอัยดาภรรยาของพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวร ที่จัดเต็มแปลงโฉมเป็นเพื่อนสาวผมม่วงชุดชมพู เพื่อมาในงานของเพื่อนรักโดยเฉพาะ ถึงขนาดที่ว่าหนุ่มกันโพสต์ภาพภรรยาลงไอจีพร้อมแคปชั่นว่า จริงจังเกิน งานวันเกิดทำให้ภรรยาผมเป็นบ้า